สวัสดีครับ ค่ำคืนวันจันทร์ต้นสัปดาห์ครับ 29 กันยายน วิเคราะห์ราคาทองคำกันกับผมจักรกริช คุประตกุลครับ ราคาทองคำนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่ แจ้งไว้ว่าราคามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์ ที่แจ้งไว้ว่าเราจะยังไม่เปิดออเดอร์นะครับ เราจะดูว่าสถานการณ์ว่าราคาทองคำ จะขึ้นต่อหรือว่าจะ หยุดแล้วก็กลับตัวเป็นขาลงนะครับ ก็ตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับ ก็เริ่มก็กลายเป็นว่ามีแรงซื้อ เข้ามานะครับตั้งแต่คืนวันศุกร์เลยนะครับมีแรงซื้อเข้ามา แล้วก็เช้าวันจันทร์วันนี้นะครับก็มีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับจนกระทั่ง ราคาทองคำไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ที่ จุดสูงสุดใหม่นะครับช่วงค่ำๆนี้แหละครับ3831นะครับเป็นราคาสูงสุดของทองคำนะครับเอาไทไฮเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูกราฟรายวันนะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับวันนี้นะครับ3832ครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็เป็นขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับขาขึ้น นะครับขาขึ้นเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับจนสิ้นเดือนนี้นะครับทองคำขึ้นมาทั้งหมด2เดือนครึ่งแล้วนะครับ1